วัสดีอีกรอบนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ เขาก็ไปกันแล้วนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้ โอ้โฮ
พ่อเฒ่านั่งเถอะ
อืม นี่ครับดูบรรยากาศนะครับตอนนี้
เต็มไม้แล้ว
ตา ตาอีกคนหนึ่ง ตาได้อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว รอ
ไม่ข้างหลังสี่
ป้ารองเท้า
เต็มพอดีเลยนะครับเนาะ เต็มเลย เต็มไปแล้ว อ้าวเราทำยังไงอะยายหนิง ฮะอ้าวผมนึกว่าไปนะเนี่ย
เดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวกัน ใจไปแบบใจๆอะ
ผู้สีดำ
เออ
โอ้สีแดงแรงฤทธิ์เด้
เหรอ โอ้โฮ
เอาลงเลยสีดำ
นี่นะครับ FC นะวันนี้
ไม่มีอะไร
ไม่ไปได้อยู่แต่ว่าใคร อยู่ไปดู
เขาอยู่ได้อยู่เขาโตแล้ว ตายไปด้วย เขาโตแล้ว
ไปด้วย
เล็กหน่อยเขาบอกไปเล่นใจก่อน
อืม
ถ้ามันอยากไปทางอื่นก็
อืม
มันไปไกลเดี๋ยวโอ้โห
ก็ไปใช้
กับมันไปยังก็โทรหา
นี่บรรยากาศวันนี้
แต่การนั่งหน้า
ผู้บ่าวทั้งหลาย
โอ้ เอาลงตัวเดียวก็ได้ปะ ลงตัวเดียวก็พอ โอ้ผม ลงหลังสุดเด้อ นั่งหลังสุด ก็เหลือเท่านี้แล้วพอดี
เต็มเลยไหม เจ้าก็ไปบอก
ว้ายถ้าหนูไปหนูไม่ใส่สีแดงเด้อหนูอยากอายเขา
เหรอ ไปอายทำไม
โอ้สี่คนแล้วนะอยู่บ้าน
สี่คนแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาขาก่อน
อ๋อ
ก็ประมาณนี้นะ
เฮ้ยแล้ววะ
เดินทางกันแล้ว
แล้วพ่อเหมือนแล้ววะ
อืม
หมดแล้วเพื่อสิไปเอาขาหน่อยๆนึงดอก
โอเคโอ้ระบบดีเลยกดทีเดียว
โอ้
ถือออกก็ได้
ลงมาเลย นี่รถผมนี่งัดลงแล้ว
ขายหน่อยหนึ่งถือออก
ตุบๆยังไม่ปิดเลย
พี่ชายถ่ายรูปให้พี่ก่อนนะพี่
โอ้ FC มาขอถ่ายรูปพอดีนะ
อืม
ตอนนี้ก็พี่น้อง YouTube ของเรานะครับ ก็เดินทางขึ้นรถแล้วนะ
อือฮึ
FC เดินทางนะครับ FC ก็ขอถ่ายรูปด้วย FC มาขอถ่ายรูปนะ อุดรนะพี่น้อง
ขอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
อืมครับ
โอ้ยเป็นแต่สั่งให้ ว้าวคือเด็ดดอก
ต่อยอยู่บ้านอยู่บ่ ไอ้มาต่อย ไอ้ต่อยอยู่บ้านบ่
จ้า
อ๋อเฝ้าเฮือน
ไปเพื่อนเรา
อืมนะ อ่า สั่งแล้วนะ สั่งแล้ว
FC ก็
อา
เขาข้างไหนเขาข้างไหน เขาข้างไหนเขาข้างในไหม
ไม่เขาต้องเดินเข้านี่เลยเดินแทรกตรงกลาง
ประตูมันเปิดได้สองข้างโมเมนต์ งานเข้านะเข้ารถไม่ได้
งานเข้าอยากได้คลิปนี้จังเลย
เอาอย่า
อืม
ขึ้นรถพี่รถพี่นาทีไม่เป็น
โอ้ย
เป็นจังไหนฮะ
เอาขึ้นได้แล้วกัน
รถคันนี้นั่งได้กี่คนครับ6 คนครับ
ได้แล้วได้แล้วคลิปได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ขึ้นไม่เป็นเข้าไม่เป็น
อ้าว
อ้าว
อ้า
อ้าว
ว
ได้รถ
เขาเลื่อน
วินาทีไม่เป็นเหรอ
ระบบไฟฟ้าเหรอ
โอ้โหได้นั่งรถหรูเลยนะ
อืม
ก็เลย นาทีเข้าไม่ได้ ก้าวขาไม่ออก โอ้คงจะสบายเนาะนั่งรถเนาะ
อืมสบายนะ อา บ้านหลังงามๆนะครับหนึ่งหลังเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าไปยืนดูเนี่ยเหมือนไม่รู้แล้วเนี่ยเหมือนรู้เลยนะนี่มายืนดูเนี่ยโน้ตใคร
อา
ผมดูว่าโน้ตบุ๊กใครวะคุณ มองยืนมองเฮ้ยโน้ตบุ๊กใครวะ
ไปได้คนหนึ่งใครจะไปบ้าง
เจอของที่หายไปนะ
ได้คนหนึ่งขอพื้นขอพื้น
ก็ฟื้น
พื้นไปไหนล่ะ
แกแต่งตัวอยู่
เออถ่ายบ้านนอกมาขึ้นถ่ายบ้านนอกมาขึ้น
ให้ไทยบ้านนอกขึ้นซะ
เอาพ่อคุณจะไปกับใครอ่ะ
ขอบคุณขึ้นเอ๊ะ
เดี๋ยวเขาไปเอง เหลืออีกคนหนึ่งบอกบัดนี้
ครบแล้ว
ครบแล้วนะ
ได้หกคน
หกคน เจ็ดคน
หลังสี่หน้าสอง
ข้างหน้าด้วย เจ็ดคนหน้า
แสดงว่าอันนี้ว่างบอก
หกคน
แม่คำไสโดดขึ้นเลย
ว่างเหรออันนี้
ไม่ว่าง
อ๋อ
เออเอา เออ มีผ้าห่มพร้อมบ่
เพิ่นฮู้ว่าเด้ ข้างหน้ามันนุ่มกว่าเด้
เออ
ข้างหลังมันเป็นเบาะพับ
คนฮู้จัก
แถวหน้ามันเป็นเบาะนุ่มเด้ โอ้ เพิ่นฮู้จักเติบอยู่นั่นน่ะนะ บ่แม่นมีอันแนวนวดดากบ่
ไหนพ่อฟื้นอ่ะ
พูดด้วยอีโพก
พูดจะไป
โพกไปน้ำเพิ่นไปน้ำเขา
ไปกับใคร ไม่ขึ้นเอาผาดนี่เหรอ บ่ขึ้นเอาผาดนี่ รถเอาผาดนี่ว่าง
ว่าง
ครับผม ฟังพ่อเลย พ่อฟื้นครับ
โอเค
ให้พ่อพงไปบอก เออ ให้พ่อพงอะไรไป ให้พ่อฟื้นนั่งอยู่นี่ละ เดี๋ยวเราเฮ็ดบ่เป็น เอา โอ้โห อลังการงานสร้างนะคะ
เรียบร้อยนะครับเนาะ FC นะครับ วันนี้ครบแล้ว
ไปตอนแรกอ่ะ
มันไปจะมุ่ง
ไปก่อน 6 โมงอ่ะ
เฝ้าเด็กๆ ใน FC มีแม่มาต้อย มีแม่คำใส เจ้าเดินไม่ได้ไปหรอก
ลงมาเงิน
<laughs> เข้าประตูผิดนะครับเนาะ FC นะครับเนาะ เข้าประตูผิดนะ
มันเข้าประตูผิด
ไม่นึกว่ามีคนขับแล้ว ที่ไหนได้ตัวเองนี่แหละขับ
ที่ไหนได้ตัวเองขับ
เออ
ลุงหลงนะคะ เลยจะไปขึ้น
โอเคนะครับเนาะ FC นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ
คนกำลังสิก้าวขาขึ้นเมื่อกี้นี้
นี่นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ
ก็มาส่งเนาะ
ช่วงเย็นๆ นะครับ คงกลับมานะ จะมีงานต่อเนื่องกัน
มีงานต่อเขาดาวที่นาแม่ใหญ่
นวดขาไว้เด้อลูกเด้อ
นวดทำไมแม่
เอาก็จะไปเต้นกันเด้ ก็นวดให้พลังมันหน่อย
อ๋อ
เอาพี่แม่
นี่นะครับเนาะ
จะบอกว่าไปหารองเท้าผ้าใบมาเดี๋ยว
ก็นะครับเนาะ FC นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ นะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม ก็คงออกเดินทางไปแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ FC นะ
แบบนั้น